สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่ The Little Hut Cafe อยู่ในบริเวณโตโลโปตี้เมืองอู่ทองอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับครอบครัวค่ะ วันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ คุณครูก็เลยถือโอกาสมาหาอาหารทานกันหลังจากกิจกรรมเยอะทั้งวันเลยนะคะ กับครอบครัวของคุณครู เวลาที่เหลือนี้ก็เป็นเวลาเย็นมากแล้ว คาเฟ่เขาก็เริ่มจะปิดแล้วนะคะ แต่กิจกรรมต่างๆก็ยังไม่เลิกรานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาร่วมกันทำกิจกรรมอีกนะคะ มีนัดหลายที่มากเลย แต่ตรงนี้เราพลาดไม่ได้ วันนี้ก็เลยพยายามหาโอกาสมาทั้งๆที่เย็นมากก็ต้องมา เพราะเราเป็นแฟนคลับของเอ่อ The Little Hut
นี่
หลังจากนั้นเราก็มาร่วมรับประทานอาหารกับครอบครัวไปทำกิจกรรมต่างๆ แม้กระทั่งงานบ้านงานสวนนะคะ เหนื่อยนักเราก็มาพักหาอาหารอร่อยๆทานกัน เป็นเวลาหลายวันนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ คุณครูก็จะขอนำเสนอให้เพื่อนๆชมเป็นเคสๆไปค่ะ คลายร้อนตอนเย็น เด็กเสิร์ฟ มันใกล้จะปิดครัวนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็รู้สึกว่าจะติดขัดไปหมด เมนูที่สั่งกันที่ได้นี่ต้องสลับเปลี่ยนกันใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราสั่งอย่างได้อย่าง ตอนนี้เราก็ต้องมาบริการเองค่ะนี่จานแบต อ่าช้อน ก็ต้องหาเองนะคะ เห็นใจค่ะ เพราะทั้งวันทั้งวันทางร้านเขาก็บริการอยู่นะคะ เรามาเย็นไป ครัวเขาจะปิดอยู่แล้วนะคะ
เขาหาโต๊ะเจอ
อืม อันนี้โทษกล้วยหอมอร่อยอร่อยน่าทานนะคะ
ชาเขียวตัวรู้ได้แล้ว ชาเขียวก็เจอแล้ว
ของโปรดของ
แต่ที่ซื้อนู่นนะธรรมดา ไปซื้อที่ไหนมา ไม่รู้ที่ไหน
การดูการมาส่งการมาส่งที่โต๊ะมันง่ายๆนะ มันเขียนอยู่แล้วเนี่ย table สี่โต๊ะสี่ทุกทุกเมนูมันเขียนเบอร์โต๊ะ
ครัวซองแฮมชีส อันนี้ก็เป็นเมนูที่ถูกต้องนะคะ มาตามโต๊ะถูกต้อง
ไปแม่ไป แม่เข้าไป สาม สาม มันร้อยกัน มาหนึ่งสองสาม รักกันอีกแล้วรักกันอีกแล้วรักกันอีกแล้วมารักกัน ได้ไหมถ่ายเป็นร้อยช็อตไปเลย
เขาคงคิดว่าทำอะไรกันวะเนี่ย โบอยู่นี่นี่นี่
คนเก่งเดี๋ยวลูกมา
สุขภาพร่างกาย มารวยอวยพรด้วยอัวยพรยางลูก
มารวยคร บมารวยครับขอให้มารวยเป็น
อวยพรทำไมนั่งเธอนั่งอย่างนี้ล่ะ
เออมารวยเก่งนะลูก
ทำไมเธอนั่งอย่างนี้ล่ะ
เอ่อคนเก่งนะลูกสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเอ่อหายจากการเจ็บป่วย
สู้ๆเออมีสุขภาพแข็งแรงนะลูก เป็นกำลังใจ
ให้โชคให้ลาภกับแม่โบกับป๋าต้นนะลูก
แล้วก็จับเออจะจับนี่เอาจับผัด
เออเออ
เออ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ก้าวนะลูกโอ
เออนี่
้
เออมารวยลูกนะขอให้
น้องเป็นกำลังใจ
ดูแลน้องด้วย
ไปดูกล้องนู้นกล้องกล้องนู้นหน่อยกล้องนู้น
เออ
ดูแลน้องด้วยน
หน่อยกล้องนู้น
ป้องกัน
ะ
หน่อย
เออ
กล้องนู้นหน่อย
จ้าก็ขอให้น้องปอมีสุขภาพแข็งนะร่ำรวยร่ำรวย
สุขภาพแข็ง ให้ร่ำรวยร่ำรวยเออ
สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
แล้วจะเขินทำไมแล้ว
เออ ผมก็อยู่เป็นร่มโพร่ม
เออ
แล้วพอเริ่มใจให้ลูกให้หลาน
ไทร
จ้าเจอ
ค่ะก็ขอให้น้องไอซ์ก็มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า
การงานจะ ก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย
เออแล้วก็
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
คือมาดูอ่ะไอ้มาดู มารวยอ่ะมันทื่อมาก
มาดีมาดีบอกว่า มาดีบอกหนูจะเอาเงินนะ
เอาเงินมาดูมองเงินด้วยอ่ะน่ากลัวไอเด็กคนนี้
ดูดิเอามือเท้า
รวยรวยหนีรวยหนี
เอามือเท้าเลยเอามือเท้า
อ่ะดูดิมันมองเงินน่ะดูมันมองเงินน่ะ
ให้ดีเลย
ให้หนูทุกบาทแล้วนะลูกเนี่ยตอนเนี้ยเออ
เออ
ถูกหวยถูกหวยเฮงเฮงพรุ่งนี้
เฮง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 
เฮงเฮงเฮง
อ่าเอามาให้รวยบ้าง
อ่ะให้รวยบ้างนี่รวยเยอะเลย
ให้รวยเฮงเฮงบ้าง อ่า
รวยเยอะเลยอ่ะ
เอาเฮงเฮงเฮง
รวยจอยนะลูกจวยรวยจอยหน่อย
ให้มันดีให้
อ่ะ
ให้มันดีๆหัน
อ่าเฮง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 รวยรวยรวยมารวยจริงๆด้วยเนี่ยเห็นไหม
มารวย
นี่ดูสิเนี่ย
เออมารวยเลย
เสียเสียเสียรวยเสียรวยเสียรวยเอ
เสียรวยเสียรวย
เสียรวยเสียรวย
อเสียมารวย
สองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวแนวตั้งนะคะ ตั้งนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
กิจกรรมของเราก็ยังไม่เลิกรานะคะ ในช่วง ตรุษสงกรานต์นี้มันจะมีเวลาว่างหลายวัน กิจกรรมของเราจะไม่พ้นการหาอาหารอร่อยๆรับทานกันนะคะ ขนาดนี้
สวรสค่ะ
เนี่ยดูสิเนี่ยเราก็ต้องมานี่ค่ะ นี่ About Cafe บ้านขามนะคะ อันนี้สวรสค่ะ น้ำสวรสอร่อยอร่อย รับค่ะ
แม่
<laughs> รับค่ะ และอันนี้
ชาไทยชาไทย
อันนี้ อันนี้ชาไทยค่ะ วันนี้ขอเสิร์ฟชาไทยหน่อยนะคะ
เนี่ยของแม่นมสดคาราเมลใส่บุ
โอเค อ่า นี่ ของที่สั่ง วันนี้เปลี่ยนนะคะ ขอมาเป็นแบบนี้บ้าง
โทษโทษไอเอาเอากล้องเอาเอาบอยออกได้ได้ได้ ช่วงหน่อยไม่ต้องแกะหรอก
อืมตักเลย
ตักจ้วงเอาไป
อืมต่อ
เอาเลย เอาเลย
ไอเลือกสีชมพูไว้เมื่อกี้
ต้นกินจะคือหมดทิ้งแก้วเลยนะ
ไม่ใช่ไม่เมื่อกี้ไอไอเป็นพยาน
อ่ะเราต้องกินต้องรู้สึกว่าเป็นชา
เออทำไมคาปูที่นี่มันรสหวานจังวะ <laughs> ก็ไม่สนใจกินอร่อย
ไม่ก็เมื่อกี้ต้องถามนี่ไงว่าของใครพี่ก็บอกว่าของนี่คือชาไทย
ต้นถามว่าของใครต้นต้นต้องถามว่า
อะไร
อะไร
นี่บอกชาไทย
อืมมันถึงบอกว่าคาปู
ประจำ เราก็จะมาทุกเที่ยวนะคะ เที่ยวนี้เลย เจ้าของร้านเขาก็เลย เนี่ย ให้ฟรี ก้อนนี้ แต่เค้กเขานุ่มนะ เนื้อเขานุ่มๆ อืม อันนี้สงสัยจะอร่อย หมดก่อนเลย
อืมครับต้นเดียวกับ
ซื้อเป็นของดีกว่า